ลูกไก่กับหยดฝน ลูกไก่ตัวหนึ่งเห็นหยดฝนแรกของวันตกลงมา มันตกใจและรีบวิ่งหาที่หลบ ฝนต้องอันตรายแน่ๆมันคิด พลางซ่อนตัวอยู่ใต้ใบไม้ใบหนึ่ง ขณะที่มันซ่อนอยู่ เพื่อนสัตว์ตัวอื่นออกมาเล่นน้ำฝนอย่างสนุกสนาน ทั้งลูกเป็ด ลูกกบ และลูกนก ลูกไก่มองออกมาอย่างสงสัย แล้วลองเดินออกไปบ้าง มันรู้สึกเย็นสะอาดและสดชื่น ลูกไก่ยิ้ม และเรียนรู้ว่าบางอย่างเราต้องลองก่อน ถึงจะรู้ว่ามันดีหรือไม่ ข้อคิด อย่าตัดสินสิ่งใดจากความกลัว ลองเปิดใจ แล้วอาจพบสิ่งดีๆ ที่ไม่เคยรู้มาก่อน
ตำนานกระต่ายกับเงาจันทร์ ฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ กาลครั้งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งชื่อนุ่มฟู มันมักมองพระจันทร์บนฟ้าด้วยความชื่นชม และฝันอยากจะสัมผัสแสงจันทร์ วันหนึ่ง มันเห็นเงาของพระจันทร์สะท้อนอยู่บนผิวน้ำในบ่อ นุ่มฟูดีใจ คิดว่ามันสามารถจับแสงจันทร์ได้แล้ว นุ่มฟูกระโดดลงไปในบ่อ แต่พบเพียงคลื่นน้ำที่ทำให้เงาจันทร์หายไป นุ่มฟูรู้สึกเศร้าเสียใจและนั่งมองพระจันทร์บนท้องฟ้าอย่างเงียบๆ จนกระทั่งดาวตกส่องแสงลงมา นุ่มฟูจึงเข้าใจว่าความฝันอาจอยู่ไกล แต่ถ้าเรามุ่งมั่นและอดทน สักวันเราจะได้รับแสงแห่งความหวัง รู้หรือไม่ ตำนานเกี่ยวกับมดตัวน้อยกับนกตัวใหญ่ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กาลครั้งหนึ่ง มดตัวน้อยๆ ชื่อ จิ๋ว อาศัยอยู่ในรังใกล้ลำธาร มดจิ๋วเป็นมดที่ขยันและตั้งใจช่วยทำรังและเก็บอาหาร อยู่มาวันหนึ่ง มันเดินลื่นตกลงไปในลำธารและเกือบจมน้ำ ในขณะนั้น นกตัวใหญ่บินผ่านมา เห็นมดจิ๋วตกอยู่ในอันตราย จึงหย่อนใบไม้ลงไปในน้ำ มดจิ๋วรีบปีนขึ้นไปและรอดชีวิต หลายวันต่อมา นกตัวใหญ่ตกอยู่ในอันตรายจากการถูกล่า มดจิ๋วเห็นเข้า จึงเข้าไปกัดมือผู้ล่า ทำให้นกตัวใหญ่หนีไปได้ นิทานเรื่องนี้สอนว่า ความเมตตาเล็กๆ น้อยๆ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและสร้างมิตรภาพอันยั่งยืนได้
ลูกหมีกับเงาในน้ำ ลูกหมีตัวหนึ่งเดินมาที่ลำธารเพื่อตักน้ำดื่ม มันเห็นเงาของตัวเองในน้ำ และคิดว่าเป็นลูกหมีอีกตัวที่มาดื่มน้ำก่อน ด้วยความหวง มันคำรามใส่เงานั้นทันที แต่น้ำกระเพื่อมจนภาพหายไป ลูกหมีสับสน ยิ่งคำราม เงาก็ยิ่งหายไป สุดท้ายมันรู้ว่าที่แท้เงานั้นคือตัวเอง ลูกหมีหัวเราะเบาๆ และเรียนรู้ว่าไม่ควรโกรธในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ข้อคิด บางครั้งศัตรูที่เรากลัว อาจเป็นเพียงเงาของตัวเราเอง นิทานยามว่าง แมลงปอกับสายลมแรง ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แมลงปอตัวหนึ่งบินโฉบไปมาเหนือสนาม มันชอบความเร็วและคิดว่าตนเองสามารถควบคุมทุกอย่างได้ วันหนึ่ง มีลมแรงพัดมา แมลงปอยังคงบินอย่างประมาท คิดว่าตัวเองเอาอยู่ แต่จู่ๆลมก็พัดแรงขึ้น จนมันเสียการทรงตัวและตกลงในน้ำ มันดิ้นรนจนเกือบจมน้ำ โชคดีที่ใบบัวช่วยพยุงมันไว้ให้ปีนขึ้นมาได้ แมลงปอเรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่เราจะควบคุมได้ และความระมัดระวังย่อมนำมาซึ่งความปลอดภัย แมลงปอจึงได้ข้อคิดว่าความมั่นใจเกินไปโดยไม่ระวัง อาจทำให้เราต้องเผชิญอันตรายโดยไม่ทันตั้งตัว ห่านกับเงาจันทร์ในน้ำ คืนหนึ่ง เจ้าห่านเดินผ่านบ่อน้ำและเห็นเงาจันทร์ลอยสะท้อนอยู่บนผิวน้ำ มันคิดว่าเป็นผลไม้กลมโตลอยอยู่ จึงพุ่งลงไปคว้ามัน ทันใดนั้นมันเสียหลักตกน้ำและตัวเปียกโชก ห่านรู้สึกโง่และอายในเวลาเดียวกัน เมื่อลุกขึ้นมา มันเห็นจันทร์จริงๆ ลอยอยู่บนท้องฟ้า มันและเข้าใจว่าสิ่งที่ดูมีค่า บางครั้งก็เป็นเพียงภาพลวงตา อย่าหลงเชื่อสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผิน เพราะความจริงอาจซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น นกน้อยกับเมล็ดพืชวิเศษ นกน้อยตัวหนึ่งพบเมล็ดพืชวิเศษกลางป่า มีเสียงลือว่าหากปลูกมันจะได้ต้นไม้ที่ให้ผลไม้อร่อยที่สุดในโลก แต่นกน้อยขี้เกียจเกินกว่าจะขุดหลุมและรดน้ำทุกวัน มันจึงเก็บเมล็ดไว้ในรัง รอให้มันโตเอง วันแล้ววันเล่า เมล็ดยังคงเป็นแค่เมล็ด นกน้อยเริ่มหิวและผิดหวัง มันจึงเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดงอกงามได้หากไม่ลงมือดูแลด้วยตัวเอง ในที่สุดนกน้อยจึงลงมือปลูกด้วยความตั้งใจ และได้ลิ้มรสผลไม้ที่หวานที่สุดที่เคยมีมา ข้อคิด ความหวังที่ไม่มีการลงมือทำก็เป็นเพียงความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง
นิทานยามว่างนกฮูกกับแสงไฟกลางคืน นกฮูกตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเปิดไฟหน้าบ้านไว้ตลอดทั้งคืน นกฮูกรำคาญแสงไฟที่รบกวนการล่าเหยื่อของมัน แสงแบบนี้ทำให้เรามองไม่เห็นเงา มันแสบตาเกินไป นกฮูกบ่นทุกคืน แต่วันหนึ่ง เมื่อแมวหลงทางเข้ามาใกล้รัง นกฮูกเห็นมันเพราะแสงไฟ นกฮูกจึงร้องเสียงดังทำให้สามารถเตือนลูกๆให้หลบภัยได้ทัน ก่อนแมวจะเข้ามาทำร้ายพวกมันได้ หลังจากนั้นนกฮูกเริ่มมองแสงไฟในมุมใหม่ มันรู้ว่าแม้สิ่งที่เราไม่ชอบ อาจกลายเป็นสิ่งที่ช่วยเราในยามจำเป็น ข้อคิดที่ใดคือ อย่าด่วนตัดสินว่าสิ่งใดเลวร้าย เพราะบางครั้งสิ่งนั้นอาจมีคุณค่าซ่อนอยู่
หมีกับรังผึ้ง ครั้งหนึ่งในป่าลึก มีหมีตัวใหญ่กำลังเดินดมกลิ่นหาอาหาร มันดมได้กลิ่นน้ำผึ้งหอมหวาน เจ้าหมีจึงได้ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ และเอามือล้วงน้ำผึ้งออกมากิน เมื่อผึ้งเห็นว่าตกอยู่ในอันตราย มันจึงเข้ารุมต่อยเจ้าหมี ส่วนเจ้าหมีก็ใช้อุ้งมือโต้ตอบ จนในที่สุดรังผึ้งตกลงมาที่พื้น ทำให้ผึ้งทั้งหมดรุมต่อยและกัดเจ้าหมี มันตกใจและวิ่งหนีเข้าป่าอย่างสุดชีวิต ตั้งแต่นั้นมาหมีเลือกเดินหาเบอร์รี่สุกตามพื้นป่า แบ่งปันผลไม้กับสัตว์อื่น และไม่เสี่ยงปีนต้นไม้สูงอีก คติสอนใจ อย่าแลกความสุขระยะยาวด้วยผลประโยชน์ระยะสั้นที่อาจนำมาซึ่งความเจ็บปวด นิทานยามว่าง เรื่องราวของหมาป่ากับเสียงสะท้อน ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ มีหมาป่าหนุ่มตัวหนึ่งเดินหลงเข้าไปในหุบเขา มันเห่าเสียงดังและได้ยินเสียงสะท้อนกลับมา มันคิดว่ามีหมาป่าตัวอื่นกำลังท้าทาย มันจึงคำรามตอบกลับอย่างดุร้าย แต่เสียงสะท้อนก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงเดียวกัน หมาป่าโมโห วิ่งหาศัตรู ทั่วหุบเขา แต่ก็ไม่พบใครเลย มันเหนื่อยและเริ่มสงสัย สุดท้ายจึงเข้าใจว่าเสียงนั้นคือเสียงของตนเอง มันเรียนรู้ว่าความโกรธที่ไร้เหตุผลอาจทำให้เราเสียพลังไปโดยเปล่าประโยชน์ ข้อคิดก่อนโกรธใคร ลองฟังให้ดีว่าเสียงนั้นมาจากใครกันแน่